ราคาเริ่มต้นปรับเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าครับ แสนหกแสนหกห้าแสนเจ็ดแสนเจ็ดห้าแสนแปดแสนแปดห้าแสนเก้าแสนเก้าห้าสองแสนสองสองแสนแล้วครับ สองแสนหนึ่งสองแสนสอง สองแสนสามสองแสนสี่ สองแสนห้าสองแสนหก สองแสนเจ็ดสองแสนแปด สองแสนเก้าสามแสนครับ มีไหมครับขณะนี้สามแสนครับต้องการสามแสนหนึ่งแล้วครับ มีไหมครับยังอยู่ที่ผู้ฝากประมูลที่สามแสนบาทนะครับ สามแสนหนึ่งสามแสนสองครับยังอยู่ที่ผู้ฝากประมูลครับ step ต่อไปสามแสนสามครับ ขอย้ำนะครับตัวนี้อยู่หน้าปกเลยครับ ทางโทรศัพท์ไม่รับแล้วตอนนี้อยู่ที่สามแสนสองในห้องมีท่านใดสนใจไหมครับผมขออนุญาตนับนะครับสามแสนสามชนผู้ฝากประมูลถ้ารับสามแสนสี่ครับสามแสนสี่ในห้องครับ ขณะนี้สามแสนสี่หมื่นบาทแล้วนะครับ มีไหมครับผมนับนะครับสามแสนสี่ครั้งที่หนึ่งสามแสนสี่ครั้งที่สองมีไหมครับไม่มีขายสามแสนสี่นะครับ